กราบสวัสดีครับผมพี่น้องปองปายมิตรหมอแคนแฟนหมอลำครับต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊กหนึ่งวันฉลองนะครับเนาะเข้ามาแล้วก็กดติดตามช่องให้นำเด้อพี่น้องครับผมนะฮะกดติดตามช่องกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่นะครับเนาะช่องน้อยๆนะครับเนาะอ่าสำหรับคลิปคลิปนี้นะครับเนาะกะสิมาเว้าถึงนะครับงานเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับผมเป็นงานมินิคอนเสิร์ตลำเพลินออนทัวร์สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับสิเว้าถึงนะครับน้องอุ๋งอิ๋งนี่แหละพี่น้องครับผมนะฮะสิเวทีน้อยสิเวทีใหญ่มาไล่ก็ได้คือเก่าพี่น้องครับผมสิเวทีน้อยสิเวทีใหญ่ นะครับเนาะ เอฟ ซี พอพอแม่แม่กะไปให้กำลังใจอยู่ด้านหน้าเวทีคือเก่าพี่น้องครับผมบางมือขึ้นนี่นะครับเนาะเพิ่นแสดงนะครับเนาะอ่าได้แบบม่วนเต็มที่นะฮะน้องอุ๋งอิ๋งก็จัดหนักจัดเต็มโชว์นะครับทั้งโชว์ทั้งเต้นทั้งร้องนะครับเต็มที่เลยนะฮะมือคืนนี้นะครับเนาะเพิ่นไปเล่นอยู่ไสวะตินะครับมือคืนนี้เพิ่นก็มีหม่องไปอยู่พี่น้องครับผมนะฮะเล่นอยู่ในวัดเนาะครับเนาะเดี๋ยวเด้อซื้อวัดเอียงหนอนะครับซื้อวัดเอียงหนอนะเดี๋ยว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  อืมมื้อคืนนี้อยู่วัดมาบเตยนะครับเนาะเมื่อคืนนี้อยู่วัดมาบเตยอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับเนาะพอพอแม่แม่ เอฟ ซี นะครับผมกะไปให้กำลังใจอยู่ด้านหน้าเวทีหลายบักคักพี่น้องครับผมอะญะนะครับเนาะอะญะอีหลีนะครับมาไล่นะครับเนาะบักใหญ่นะครับพ่วงบักใหญ่นะครับเนาะคือจังบอกว่าหันล่ะสิเวทีหน่อยเวทีใหญ่มาไล่น้อง อุ๋งอิ๋งนะครับกระไดคือเก่าเนื่องจากว่าคนฮักคนแพงนะครับเนาะพ่อพ่อแม่แม่เป็นกำลังใจให้อยู่สุหมองสุบอนอโลดว่าสิไปเวทีใดไปขึ้นอยู่หมองใดได้กำลังใจหลากหลายท่วมท้นกันเลยทีเดียวอ่ามาไล่เมื่อคืนนี้ก็อาจจะสืบเนื่องมาจากอ่าตัวเลขนำเนาะพี่น้องเนาะวันวันที่สิบหกที่ผ่านมานะครับ <laughs> ก็มีพ่อพ่อแม่แม่นะครับเนาะเพิ่นกะ รวบรวมกันนะครับผมจนเป็นมาไล่พวกบักใหญ่พี่น้องครับเอาไว้ได้ห้อยคอนะครับให้น้อง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงของเฮานะครับเนาะมื้อวานผ่านไปพี่น้องอยู่วัดมาบเตยอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนั่นเองนะครับเนาะส่วนมื้อนี้พี่น้องครับส่วนมื้อนี้นะครับเฮาก็สิไปต่อกันพี่เด้นะครับอีกหม่องนึงนะครับเนาะมื้อนี้วันที่ยี่สิบครับผมนะครับวันที่ยี่สิบวันเข้าพรรษายี่สิบกรกฎาคมนะครับผมแสดงอยู่ตรงข้ามกับโรบินสันบ้านฉางตำบลบ้านฉางอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองนะครับสำหรับเอ่ย ไอ ที ยู ไกลๆงานบริเวณนั้นนะครับเนาะมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันเสาร์น้ำพร้อมละเป็นมื้อวันหยุดนะครับไปให้กำลังใจนะครับน้องอุ๋งอิ๋งและก็ทีมงานนะครับเนาะสาวน้อยนะครับหลายๆเด้อครับผมนะฮะเป็นมินิคอนเสิร์ตนะครับลำเพลินออนทัวร์สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผมฝากเป็นกำลังเอกำลังใจนะครับเนาะนะฮะสำหรับนะครับ เอฟ ซี นะครับน้องอุ๋งอิ๋งและก็ เอฟ ซี ศิลปินที่ไปร่วมแสดงนำหั่นละนะครับจังไดก็อ่ะเป็นกำลังใจให้อยู่ทั้งพี่เพราะว่าผมก็อยู่ไกลนะครับเนาะบ่ได้อยู่ใกล้นะครับถ้าอยู่ไกลๆนี่ผมไปแน่นอนนะครับเนาะบ่ได้พลาดบ่ได้บ่ได้บ่ได้คิดว่าสิพลาดนะครับผมอ่ะสำหรับนะครับผมท่านใดที่อ่าเพิ่งแวะเข้ามานะครับชมคลิปนะครับช่องเจ๊กหนึ่งวันฉลองนะครับก็ฝากในเด้อครับผมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามช่องให้นำแน่พี่น้องครับผมช่องเจ๊กหนึ่งวันฉลองนะครับช่องน้อยๆนะครับเนาะที่พร้อมสิเดินเคียงข้างไปกับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับผมและก็ศิลปินทุกๆท่านนี่ละและก็คลิปคลิปนี้นะครับบ่ได้มีอีหยังหลายพี่น้องครับผมเนาะมาเว้าบ้าบานะครับบรรยากาศมื้อคืนนี้ม่วนนะครับน้องอุ๋งอิ๋งโชว์เต็มที่นะครับเอิ้นได้ว่าจัดแต่เพลงเร็วๆให้เลยแบบม่วนนะครับผมโยย้อนฟ้อนหน้าฮ้านนะครับผมทีมงานนะครับเอ่อพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ก็ไปหลายนะครับคุณลางคนก็บ่ได้เฮ็ดมาไล่มาดอกไปยืนให้ด้านหน้าเวทีเลยนะครับเนาะส่วนเอ่ยอายที่เพิ่นบ่ได้ไปเนี่ยเพิ่นก็อ่า ร่วมกันมาเป็นมาไล่ห้อยข้อให้นะครับน้องอ่าอุ๋งอิ๋งนะครับที่พ่อพี่น้องได้เห็นกันนั่นแหละพี่น้องครับผมนี่กะ บรรยากาศเนาะครับเนาะด้านหน้าเวทีวังมื้อคืนที่ผ่านมานะครับเนาะพี่ รูปงามๆก็มีหลายรูปอยู่พี่น้องครับผมแต่อันนี้ผมอ่าเอาบรรยากาศเนาะครับเนาะแล้วก็ขอบคุณรูปงามๆจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงนำนะครับอ่าเพิ่นถ่ายแล้วเพิ่นก็โพสต์ลงนะครับเนาะอีกรูปรูปนึงครับผมอยู่ในเพจอุ๋งอิ๋งรัตนาพรเพชรบ้านแพงเนี่ย เพิ่นส่งการบ้านเพิ่นว่านี่คืออ่ามาลัยทั้งหมดทั้งมวลนะครับเนาะที่พ่อพ่อแม่แม่นะครับอ่ารวบรวมกันมานะครับผมจนได้เป็นมาลัยพวงใหญ่พี่น้องครับผมอ่า จะเวทีเล็กเวทีใหญ่นะครับผมจะเป็นวงใหญ่หรือเป็นวงมินิมาลัยไม่เคยขาดคอน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแน่นอนนะครับอ่ะสำหรับทางด้านของคลิปคลิปนี้พี่น้องกะกะฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนนั่นล่ะพี่น้องย้ำอีกรอบนึงเด้อนะครับเนาะจะได้กะฝากน้ำแน่ฝากช่องน้อยๆไว้ในอ้อมกอดอ้อมเอิกอ้อมใจของพ่อแม่พี่น้องนะครับคือซะว่าเป็นอ่าลูกในบ้านเป็นหวานในสวนนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์และก็ฝากเอื้อยๆอ้ายๆติดตามช่องเจ็ดหนึ่งวันฉลองให้นำแน่เด้อครับผมสิได้พ้อกันเรื่อยๆล่ะครับผมสิเฮ็ดคลิปดีๆออกมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เข้ามาเบิ่งให้มาหาได้เข้ามาให้กำลังใจเรื่อยๆนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนขอบคุณที่แวะเข้ามาหลายๆสวัสดีครับ